ข้อที่ สามสิบเอ็ด ร้านค้าจัดรายการสัมมนาคุณให้ลูกค้า โดยให้ลูกค้าเนี่ยหยิบสลากหนึ่งใบจากกล่อง ซึ่งมี สี่สิบ ใบ แบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบแรกเนี่ยสลากสีขาว ยี่สิบ ใบ เป็นหมายเลข หนึ่งถึงยี่สิบ และสลากสีแดง ยี่สิบ ใบ หมายเลข ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ ลูกค้าที่หยิบได้สลากสีขาวที่เลขมากกว่า สิบห้า หรือได้สีแดงที่เป็นเลขคู่เนี่ยจะได้รับของสัมมนาคุณไป แล้วความน่าจะเป็นที่ลูกค้าคนแรกหยิบได้รางวัลเลยเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใด กรณีแรกเนี่ย สีขาวที่มากกว่า สิบห้า เนี่ยจะมีทั้งหมดก็คือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ จะมีทั้งหมด ห้า ใบ และอีกกรณีหนึ่งเนี่ยคือสีแดงที่เป็นเลขคู่ ก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆถึง สี่สิบ เนี่ยมีทั้งหมด สิบ ใบ รวมแล้วเนี่ยสองกรณีเนี้ยที่จะได้เนี่ยก็คือมีแค่ สิบห้า ใบเท่านั้น แล้วจากสูตรความน่าจะเป็นเนี่ย พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี คือสิ่งที่เราสนใจ เอ็น เอส คือจำนวนทั้งหมด จำนวนเหตุการณ์ทั้งหมด เอ็น อี เนี่ยเราจะได้ สิบห้า เอ็น เอส เนี่ยเราจะได้ สี่สิบ แล้วก็แทนค่าไปหาความน่าจะเป็น แล้วก็สะท้อนเศษส่วนอย่างต่ำจะได้ สามส่วนแปด ซึ่งตรงกับตัวเลือกที่สอง เพราะฉะนั้นข้อ สามสิบเอ็ด จึงตอบตัวเลือกที่สอง